สวัสดีค่ะวันนี้ Real m เ d ดแฟมิลีจะมาแนะนำวิธีการใช้งานเครื่องให้อาหารนะคะหรือว่า External Feeding Pump ค่ะยี่ห้อเมดกับตันรุ่น EP 6 0นะคะซึ่งรุ่นนี้จะเป็นหน้าจอทัชสกรีนขนาดใหญ่มาพร้อมกับวิธีการอธิบายการใช้งานเบื้องต้นใช้งานง่ายค่ะแล้วก็มีระบบป้องกันสำลักทำให้ผู้ป่วยหรือว่าผู้ที่ได้รับอาหารนะคะปลอดภัยนั่นเองนะคะค่ะวิธีการติดตั้ง Feeding Se t นะคะเข้ากับตัวเครื่อง EP 6 0 ทำได้ง่ายๆคะ่ะโดยการเปิดประตูเครื่องก่อนนะคะจากนั้นนาฟีดดิ้งเคสนะคะของชุดเครื่องนี้ใส่เข้าไปแบบนี้คะ่ะเสร็จปุ๊บด้านของซีโคนนะคะให้ทำการว่าไปตามปั๊มแบบนี้คะ่ะแล้วก็ใส่เข้าไปบบนี้นะคะให้อยู่ในช่องแบบนี้จากนั้นปลายสายเข้ากับล็อกตัวนี้คะ่ะแล้วก็ทําการปิดเครื่องแบบนี้นะคะส่วนปลายสายนะคะให้ต่อเข้ากับตัวฟีดดิ้งซิลของตัวผู้ป่วยนั่นเองคะ่ะจากนั้นทำการเปิดเครื่องนะคะเพื่อให้พร้อมใช้งาน,นะคะ่ะ เราจะได้หน้าจอ Ready to Feed แบบนี้นะคะจากนั้นเนี่ยให้เราทำการกดพามสายก่อนก็คือการเติมอาหารเหลวให้เต็มสายของ Feeding Se t ตก่อนนะคะโดยในจังหวะเนี้ยเราจะยังไม่ต่อเข้ากับตัว Feeding ทิ้วให้ไปหาผู้ป่วยนะคะให้เรากดพามนะคะกดปุ่มโอเคน้ำก็จะค่อยๆเติมสายให้เต็มแบบนี้นะคะ อ่าอันนี้คือพามเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ๋อแจ้งเตือนว่าพามเสร็จแล้วเรียบร้อยจากนั้นเราการตั้งค่านะคะเริ่มจากตัวแรกก็คือเลทการให้หรืออัตราการให้อาหารเลวแก่ผู้ป่วยนะคะตั้งแต่1นึ0ถึงสี่ ml ต่อชั่วโมงนั่นเองค่ะอันนี้เราก็สร้างไว้อย่างเช่น350 ml ต่อชั่วโมงนะคะแล้วก็จะเป็นโหมดต่างๆนะคะก็คือจะเป็นอย่างแรกคือ continuous mode นะคะคือการให้อาหารเป็นมือมือนั่นเองแบบอัตโนมัตินะคะก็คือจะมีการตั้งค่าเป็นเลทนะคะแล้วก็เป็น V.T.B. ดี D, ก็คือปริมาณของอาหารเหลวทั้งหมดที่จะให้แก่ผู้ป่วยะคะ่ะว่าเราจะให้เท่าไหร่อย่างเชน่นเป็นให้มือนี้500 ml อย่างนี้นะคะแล้วก็สามารถกดปุ่ม Start ได้เลยหรือว่าเราจะเลือกเป็นโหมด Intermittent Mode นะคะคือการให้เป็นมือมือน,นั่นเองก็คือจะมีเรทนะคะการปริมาณการให้ในแต่ละมือแล้วก็จานวนมือทั้งหมดนะคะจากนั้นให้กด Start ที่ปุ่มตรงนี้ก็ได้หรือว่าเราจะกดปุ่มกับตรงนี้แล้วก็ Start ตรงนี้นะคะ ตอนนี้นะคะก็ให้เราเลือกเป็น continuous d e mode นะคะเราคลิกเข้าไปตรงนี้แล้วก็เลือกเป็น continuous mode จากนั้นใส่เลทใส่ปริมาณสารหรืออาหารเหลวทั้งหมดที่ต้องการให้นะคะแล้วจากนั้นกดปุ่มกลับอย่างนี้ก็ได้นะคะโดยเครื่องเนี่ยโชว์ทั้งหมดก็คือเป็นเลทที่เราตั้งค่าไว้โหมดที่เราต้องการใช้งานนะคะแล้วก็จะมีเรื่องของเวลาที่เขาคำนวณให้อัตโนมัติว่าก็ให้เลทเท่านี้ปริมาณเท่านี้ที่เราจะให้นะคะใช้เวลาเท่าไหร่นะคะแล้วก็ตอนนี้ให้ไปแล้วหรือยังตอนนี้ไม่มีการให้นะคะก็คือจะเป็นสูตร ml นั่นเองจากนั เครื่องจะเริ่มให้อาหารแก่ผู้ป่วยนะคะแบบอัตโนมัตินั่นเองส่วนเมื่อเริ่มให้แล้วปุ่มก็คือจะเปลี่ยนจาก start เป็น stop นะคะหรือหยุดการให้อีกอันนึงนะคะก็จะเป็นรูปล็อกตัวนี้ก็คือเป็นการล็อกหน้าจอนั่นเองค่ะปุ่มด้านล่างสุดนะคะคือ k t o ก็คือ keep tube open หมายถึงว่าเมื่อให้อาหารเสร็จแล้วอะค่ะก็สามารถให้เลี้ยงสายไม่ให้ปิดรีบหรือแบนนั่นเองนะคะจะเป็นโหมดฟังก์ชันพิเศษต่อไปก็คือเป็น b o l ัสค่ะ การให้อาหารเป็นก้อนๆนะคะหรือเป็นรอบๆไปแบบรวดเร็วอันเองค่ะในการตั้งค่าอื่นนะคะกดปุ่มโฮมจะมีทั้งหมดการตั้งค่า6แบบก็คือจะมีการตั้งค่าเรื่องของค่าต่างๆนะคะของการตีดหรือการให้อาหารนะคะอันต่อไปคือข้อมูลของผู้ป่วยนะคะคลิกเข้าไปก็จะมีเรื่องของชื่ออายุน้ําหนักส่วนสูงเพศอะไรอย่างเงี้ยค่ะต่อไปก็คือจะเป็นเรื่องของการให้ประวัติการให้อาหารก่อนหน้านะคะแล้วก็จะเป็นเรื่องของ ออการอาร์มต่างๆนะคะแล้วก็จะเป็นการตั้งค่าของระบบแล้วการตั้งการแม่นเทนเนนเครื่องนั่นเองค่ะสมมุติถ้าเราไปดูที่ฟิตติ้งเซตติ้งนะคะจะประกอบไปด้วยโหมดนะคะอย่างที่บอกก็คือมี2โหมดก็คือจะเป็นคอนติเนีย s อัสนะคะหรืออินเทอร์มิ n เ m o d โหมดเรื่องของแบรนด์ของเราที่เราใช้นะคะคือตัวฟิตติ้งเซตตัวนี้นะคะ h ฮตเตอร์นะคะหรือเครื่องอุ่นอาหารจะเป็นออปชั่นเสริมนะคะถ้าสมมติเรามีการติดตั้งฮตเตอร์เพิ่มก็คือมาเรืองในโหมดนี้ได้นะคะ อันต่อไปก็คือ f ิ d i n g s o l u t i o นนะคะก็เป็นอันนี้เป็นโหมดต่อไปที่สำคัญก็คือการป้องกันการสำลักน,น,นั่นเองค่ะหรือ a s ส i r e ิ t เล m o ห e นะคะหรือ Setting โดยก็สามารถการดึงอาหารย้อนกลับได้นะคะในกรณีที่เราเขาตรวจพบว่ามีการสำลักอาหารเกิดขึ้นสามารถดึงอาหารย้อนกลับได้ค่ะสามารถบอกปริมาณของอาหารได้แล้วก็เรทในการย้อนกลับนะคะปุ๊บต่อไปก็คือเป็นฝัดเซตติ้งนะคะก็จะตั้งค่าฝัดได้นะคะ แล้วก็จะเป็นเรื่องของโหมดเซตติ้งพลัมเซตติ้งแล้วก็ KTO เซตติ้งค่ะแล้วน้าสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของอันอื่นนะคะของการล็อกหน้าจอนั่นเองล็อกค่ะนะคะตัวเครื่องนะคะสามารถดูการใช้งานเบื้องต้นได้ค่ะโดยการกดปุ่มโฮมนะคะจากนั้นเนี่ยดูที่มุมขวามือที่เป็นรูป q u e s t i question m a r k ตรงนี้นะคะกดเข้าไปเนี่ยจะมีลำดับการใช้งานของเครื่องอธิบายให้เป็นขั้นตอนพร้อมรุปภาพวิดีโอแสดงที่หน้าจอค่ะ ตั้งแต่การเปิดเครื่องการติดตั้งสายนะคะของตัวฟีดดิ้งเซตค่ะเหลือจะเป็นเรื่องของการตั้งค่าต่างๆนะคะการพามสายหรือว่าการตั้งค่าต่างๆในโหมดต่างๆก็มีตัวอย่างด้วยเช่นกัน,นะคะ่ะ